พิธาพอใจหลังชี้แจงศาลปมถือหุ้น ไอทีวี นัดชี้ชะตา ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกเจ็ด ก็ตามที่เราทราบนะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญมีการไต่สวนพยานนะครับในวันที่ ยี่สิบ ธันวาที่ผ่านมานะครับหลังจากที่มีการไต่สวนพยานอะไรทุกอย่างแล้วนะครับศาลนัดนะครับ ฟังคำพิพากษาเนี่ยวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกเจ็ด ส่วนวันที่ ยี่สิบห้า นะครับธันวานี้นะครับก็จะเป็นการไต่สวนนะครับพยานของคดีที่มีการร้องเรื่องของการหาเสียงด้วยมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคดี แต่ที่แน่ๆคดีถือปมถือหุ้น ไอทีวี นะครับรู้ผลคือวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกเจ็ด ศาลนัดพิจารณาวันนั้นก็ต้องมารอดูนะครับว่าผลจะเป็นยังไงและ ไอทีวี ยังเป็นสื่ออยู่หรือไม่นะครับ ไอทีวี เนี่ยยังเป็นสื่ออยู่หรือเปล่านะครับเพราะประเด็นแรกเลยคือคุณพิธาจะผิดหรือไม่ผิดคุณพิธาจะผิดต่อเมื่อ ไอทีวี ต้องเป็นสื่อเท่านั้นซึ่งแน่นอนครับก็อยากจะฟังดูว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับจะวินิจฉัยว่า ไอทีวี เป็นสื่อหรือเปล่าเพราะศาลปกครองสูงสุดเคยวินิจฉัยเอาไว้นะครับว่า ไอทีวี ไม่ได้เป็นสื่อแม้กระทั่งว่า ไอทีวี เนี่ยนะครับยังไม่จดเลิกบริษัทและนะครับใน หนังสือบริคณห์สนธิหรือหนังสือจดทะเบียนเนี่ยบอกว่าต้องการก็คือ ต้องการทำสื่อ แต่ ไม่แต่นะครับไม่ได้ทำสื่อแล้วเนื่องจากว่าบริษัท ไอทีวี เนี่ยนะครับต้องยังไม่สามารถเลิกกิจการได้เพราะมีการฟ้องร้องอยู่กับหน่วยงานของรัฐนี่คือศาลปกครองสูงสุดเคยวินิจฉัยเรื่องนี้เรื่องที่ว่าวันนี้ ไอทีวี ยังไม่ยกเลิกกิจการและวัตถุประสงค์ในการจดตั้งบริษัทเนี่ยนะครับต้องการเป็นสื่อนะครับทางศาลปกครองสูงสุดบอกว่าอันตรงเนี้ยนะครับด้วยเหตุผล ก็คือว่าถึงจะจดนะครับวัตถุประสงค์เพื่อเป็นสื่อแต่ ไม่ได้ดำเนินการแล้วแต่เพียงแค่ว่ายังจดทะเบียนเพื่อ มีคดีกับศาล อันนี้และก็ไม่มีรายได้มาจากสื่อแล้วอันนี้คือศาลปกครองสูงสุดได้มีการวินิจฉัยไว้ก็อยากจะรู้ว่าศาลปกครองสูงสุดกับศาลรัฐธรรมนูญ จะเป็นยังไงจะตรงกันไหมหรือจะไปคนละทิศคนละทาง พิธาพอใจชี้แจง ศาลคำร้องถือหุ้น ไอทีวี ยันแสดงเจตนาสละไม่รับมรดกหุ้นก่อนร่วมพรรคอนาคตใหม่มั่นใจกลับมาทำหน้าที่สสทันทีหากพ้นข้อกล่าวหาศาลนัดชี้ขาดสถานะสส ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกเจ็ด บ่ายสอง ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหก นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลเปิดเผยภายหลังการเข้ารับการไต่สวนต่อคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไต่ นัดไต่สวนพยานบุคคลกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งผู้ร้องส่งคำร้องขอให้พิจารณาวินิจฉัยกรณีเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัท ไอทีวี จำกัดมหาชนจำนวน สี่ สี่หมื่นสองพัน หุ้น ซึ่งประกอบกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อสารมวลชนใดๆอยู่ในวันที่รับสมัครรับเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อเป็นเหตุให้สมาชิกภาพสสของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งศูนย์หนึ่ง วงเล็บ หก ประกอบกับมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม หรือไม่และศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งรับคำร้องนี้ไว้พิจารณาวินิจฉัยและสั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สสนับตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหก จนฝ่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยซึ่งศาลได้ใช้เวลากว่า สอง ชั่วโมง นายพิธากล่าวว่าบรรยากาศระหว่างการไต่สวนเป็นไปตามที่คาดหวังพอใจกับขบวนการและได้ไต่สวนตามข้อเท็จจริงที่ตั้งใจเอาไว้ทุกประการรู้สึกพอใจส่วนรายละเอียดในการชี้แจงก็สามารถเปิดเผยได้ที่สามารถเปิดเผยได้คงให้สัมภาษณ์ไม่ได้เพราะมันเป็นการละเมิดศาลแต่ในส่วนของข้อเท็จจริงที่สื่อมวลชนได้เคยนำเสนอเกี่ยวกับการยุติการประกอบกิจการ ไอ ที วี หรือสถานะผู้จัดการมรดกของตนก็ได้รับการไต่สวนจากศาลและฝ่ายกฎหมายของผู้ร้องและผู้ถูกร้องครบถ้วนแต่รายละเอียดตนไม่สามารถเปิดเผยได้ นายพิธากล่าวต่อว่าการไต่สวนครั้งนี้มีพยานสามปากคือนายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ในฐานะพยานผู้ร้องนอกจากนั้นนายคิมสิริทวีชัยผู้ทำหน้าที่ประธานในการประชุมสามัญผู้ถือหุ้น ไอ ที วี และตนเอง จากการฟังน้ำหนักพยานและหลักฐานของตนเองและผู้ร้องแล้วไม่สามารถบอกรายละเอียดได้เพราะจะเป็นการชี้นำและละเมิดศาลได้แต่สิ่งที่จะให้สัมภาษณ์ได้ก็คือพอใจและเป็นไปตามที่หวังไว้ทุกประการซึ่งสามารถบอกได้แค่นี้ส่วนรายละเอียดขอให้รอการสรุปอย่างเป็นทางทางการจากทางสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญหลังจากนี้ไม่มีการนัดไต่สวนโดยจะมีการนัดตัดสินหรือการอ่านคำวินิจฉัยเลย เมื่อถามถึงความเชื่อมั่นว่าก่อนที่จะเดินทางเข้ามาให้การไต่สวนและออกมาอย่างมั่นใจเหมือนเดิมหรือไม่นายพิธากล่าวว่ายังมั่นใจเหมือนเดิมมั่นใจว่าได้ทำหน้าที่ในฐานะผู้ถูกร้องอย่างเต็มที่แล้วส่วนความส่วนความคาดหวังต่อศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้คาดหวังอะไรแต่มั่นใจว่าจะได้รับความเป็นธรรมและความยุติธรรมในกรณีนี้หากคำพิพากษาเป็นคุณก็หวังจะได้กลับมาทำหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ในทันทีเมื่อถามว่าประเด็นที่ศาลได้ไต่สวนได้ถามครบถ้วนหรือไม่นายพิธากล่าวว่าเป็นเป็นในเรื่องของรายละเอียดแต่รู้สึกพอใจกับขบวนการของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้เมื่อสื่อมวลชนถามนายพิธาย้อนกลับว่าก่อนลงรับสมัครเลือกตั้งสสได้ถือหุ้น ไอ ที วี ไว้หรือไม่นายพิธากล่าวว่าเป็นการถือแทนในฐานะผู้จัดการมรดกแต่ในส่วนของรายละเอียดอยู่ในชั้นศาลไม่อยากที่จะละเมิดศาลแต่ก็ยืนยันว่าเป็นการถือแทนน้องชายซึ่งได้สละเจตนาตั้งแต่ก่อนอยู่พรรคอนาคตใหม่และมีการปันทรัพย์มรดกกัน ตอบมากกว่านี้ไม่ได้แต่ข้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่มีการพูดคุยกันจึงตอบไป ถ้าจะตอบไปจะเป็นการชี้นำสังคมและเป็นการละเมิดศาล เมื่อถามว่า ไอ ที วี ได้ยุติการออกอากาศแล้วสามารถกลับมาทำสื่อได้อีกครั้งหรือไม่นายพิธาระบุว่าถ้าตามเอกสารก็ต้องดูที่นายคิม สิริทวีชัยผู้ทำหน้าที่ประธาน การประชุมวิสามัญถือหุ้น ไอ ที วี ที่เคยได้มีการพูดคุยกันในที่ประชุมผู้ถือหุ้นเรื่องนี้ขอให้ถามนายคิมน่าจะเหมาะสมมากกว่าส่วนตัวจะไปพูดแทนไม่ได้แต่ถ้าได้ดูตามเอกสารที่ออกมาจะเห็นว่า ไอ ที วี ได้ยุติประกอบกิจการไปตั้งแต่ปี ห้าสิบ ทรัพยากรอีกครึ่งหนึ่งก็ไปอยู่ไทย พี บี เอส และตอนนี้ใบอนุญาตก็ไม่มีเพราะฉะนั้นการจะกลับมาประกอบกิจการเดิมก็ต้องมีทั้งคดีความที่เกี่ยวโยงกับสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีหรือสปน.ที่ศาลปกครองสูงสุดรวมถึงคลื่นความถี่ที่ไม่มีแล้วใบอนุญาตประกอบกิจการนะครับที่สอบถามไปยังกสทช.ก็ไม่มี สำหรับครับ สำหรับคำพิพากษาผู้จัดการมรดกต้องมาจากศาลแพ่งส่วนที่เหลือเป็นการปันทรัพย์ที่มีการส่งข้อมูลทางดิจิตอลที่สามารถเห็นว่าที่สามารถเห็นได้ว่าฝ่ายนั้นถูกสร้างขึ้นมาเมื่อไหร่และเรื่องของสแตมป์อากรก็ได้ชี้แจงไปครบถ้วนทุกอย่างทั้งนี้ในการรายงานศาลว่าศาลรัฐธรรมนูญจะนัดนะครับทั้งนี้ได้รับรายงานว่าศาลรัฐธรรมนูญจะนัดเข้ารับฟังคำวินิจฉัยในวันพุธที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกเจ็ด เวลา สิบสี่ นาฬิกาสำหรับพยานสามปากเป็นพยานฝั่งผู้ถูกร้องสองคนคือนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสพรรคก้าวไกลนายคิมสิริทวีชัยผู้ทำหน้าที่ประธานในการประชุมสามัญผู้ถือหุ้น ไอ ที วี เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองห้าหก และยังเป็นผู้เซ็นรับรองในรายงานบันทึกการประชุมส่วนพยานอีกหนึ่งคนเป็นฝั่งผู้ร้องคือนายแสวงบุญมีเลขาธิการกกตที่ศาลเรียกให้มาไต่สวนโดยให้การเสร็จแล้วซึ่งนางนายนายแสวงได้ยืนยันเอกสารหลักฐานแล้วก็กลับสำนักงานไปแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าครับอันนี้คือเป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นทั้งหมดเลยว่า นะครับในการไต่สวนคดี ไอ ที วี ได้ไต่สวนพยานทุกอย่างหมดแล้วเหลือแต่รอฟังคำวินิจฉัยของศาลซึ่งแน่นอนครับศาลรัฐนัดฟังคำวินิจฉัยเนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกาก็คงเป็นวันชี้ชะตานะครับว่าจะเป็นไงแต่ผมคิดว่า คุณ พิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วว่าตัวเองนะครับ การให้ข้อมูลที่สำคัญที่สุดก็คือของคนที่ชื่อคิมนะครับการให้ข้อมูลของคนที่ชื่อคิมเนี่ยเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษกับตัวเองนะครับเป็นผลบวกกับตัวเองหรือเป็นผลลบกับตัวเองผมว่าคิดว่าคุณพิธารู้อยู่แล้วแต่ไม่สามารถที่จะพูดได้ก็อย่างที่บอกว่าอยู่ในอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญก็เราก็ต้องติดตามครับว่าสรุปแล้วศาลรัฐธรรมนูญจะว่ายังไงเพราะประชาชนก็ข้องใจเหมือนกันว่าวันนี้ ไอ ที วี เนี่ยยังเป็นสื่ออยู่หรือเปล่าตามนะครับคำนิยามของศาลรัฐธรรมนูญแต่ถ้าเกิดเทียบนะครับคำพิพากษาของศาลที่ผ่านมาเช่นศาลปกครองสูงสุดเนี่ยอันนี้ไม่ใช่สื่ออยู่แล้วถึงแม้กระทั่งว่าจดทะเบียนนะครับเพราะการที่จะเป็นสื่อได้เนี่ยเป็นองค์กรสื่อหรือเป็นอะไรได้เนี่ยก็ต้องมีการนะครับมีขั้นตอนหลายๆอย่างมีหน่วยงานที่เข้ามาเกี่ยวข้องโดยเฉพาะใบอนุญาตเรื่องของอนุญาตเรื่องสื่อสัญญาณแต่ถ้าจะถามว่าวันนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปสื่อเลยครับแค่เปิดคำถามคือวันนี้เราเปิดเพจ Facebook เปิดช่อง YouTube อย่างเงี้ยเป็นสื่อหรือเปล่า เป็นเจ้าของสื่อหรือเปล่า อันนี้อานุภาพแรงมากกว่า สื่อโทรทัศน์อีกนะโทรทัศน์ต้องไปเสียเงินโอ้โหเยอะแยะมากมายต้องไปขออนุญาตอย่างงู้นอย่างนี้แต่เปิดเพจขึ้นมานะครับเปิดช่อง YouTube ขึ้นมาไม่ต้องขออะไรเลย สามารถนำเสนอได้มากกว่าหรือเปล่า โลกมันพัฒนาไปไกลขนาดนั้นแล้วอย่าลืมนะครับว่าการที่ไม่ให้ถือครองหุ้นสื่อเนี่ย จุดประสงค์ก็คือไม่ต้องการให้นักการเมืองเนี่ยนะครับมีส่วนได้ส่วนเสียหรือสามารถที่จะไปควบคุมสื่อให้ออกอากาศตามที่ตัวเองต้องการได้ แต่วันนี้ เพจ ช่องต่างๆผมว่า ยิ่งฝ่าสื่อพวกนั้นอีกนะครับถ้าโลกก้าวมาทัน ก็ถอยหลังอยู่อย่างนี้แหละครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ